ที่นี่เบอร์ลินนะบานเบอร์ลินนะคะสถานีรถไฟใหญ่ของเบอร์ลินนะคะ ใจกลางนะอยู่ใจกลางเมืองนะคะที่นี่นะคะใหญ่ที่สุดนะคะ ในเบอร์ลินนะคะใหญ่มากๆเลยค่ะ ถนนดูสิหลังคาแล้วมีหลายชั้น ก็มีหลายชั้นนะคะ ทางรถไฟนะ ทางรถไฟนะคะมีลิฟต์ขึ้นลงเป็นหลายชั้นนะคะ ตอนนี้เบอร์ลิน Bahnhof แล้วนะคะที่นี่เนาะเบอร์ลิน Bahnhof รถไฟนั้นรถไฟเป็น S-Bahn นะคะกำลังวิ่งทางด้านโน้นเนาะทางด้านนี้เป็นรถไฟธรรมดานะคะ รางยาวมากๆเลยนะแล้วก็ใหญ่แล้วก็ คนเยอะเลยนะคะวันนี้คนเยอะเพราะเบอร์ลินเมืองหลวงของเยอรมันเนาะ ดูด้านล่างนะคะเราเดินลงไปก็มีลิฟต์ โดยตรงแล้วก็ลิฟต์เป็นบันไดเลื่อนนะคะบันไดเลื่อนก็มีหลายชั้นนะคะแต่ละชั้น เลื่อนเลื่อนลงไปเลื่อนลงไปหลายชั้นนะคะ หลายอย่างเนาะมีลิฟต์ทางด้านโน้นนะแล้วก็นี่บันไดเลื่อนนะคะ แล้วก็มีหลายชั้นนะคะ แค่นี้นะคะ นี่นะคะมีหลายชั้นนะขนมปังนะชั้นล่างชั้นบนแล้วต่อลงไปเป็นลิฟต์อีกนะคะ แค่นี้ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หัวรถไฟนะคะรถไฟด่วนไปที่จากเบอร์ลินไปฟรังก์ฟวร์ตนะคะ เดี๋ยว ดูภาพสวยๆนะคะแล้วเดี๋ยวมีภาพอะไรจะมาให้ดูนะคะ เชิญเชิญ เอาละค่ะเรามาดูนะคะภูมิอากาศของ นี่อยู่นอกเมืองเบอร์ลินนะคะก็ยังเดี๋ยวนี้ต้นไม้มีต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวนี้ยังฤดูติดต่อระหว่างฤดูร้อนกับฤดูใบไม้ร่วงนะคะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ จากเขียวก็กลายเป็น สีน้ำตาลนิดหน่อยละ <laughs> ดูชมธรรมชาตินิดหน่อยนะคะ ถ้ามีอะไรสวยๆเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีกนะคะ แค่นี้นะคะ มีบ้านอยู่ในหุบเขานะคะสวยงามมากๆนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟรังก์ฟวร์ตอัมไมน์แล้วนะคะถึงจะฟรังก์ฟวร์ตอัมไมน์แล้วเนาะมากับรถไฟสีขาวนี่นะคะรถไฟสีขาวนี่นะคะ เห็นไหมคะรถไฟสีขาวนี่เป็นรถเร็วนะคะ รถ EC Intercity Express เป็นรถเร็วตอนนี้เราอยู่ที่ฟรังก์ฟวร์ตอัมไมน์แล้วนะคะถึงจะฟรังก์ฟวร์ตอัมไมน์แล้วเนาะมากับรถไฟสีขาวนี่นะคะรถไฟสีขาวนี่นะคะ เห็นไหมคะรถไฟสีขาวนี่เป็นรถเร็วนะคะ รถ EC Intercity Express เป็นรถเร็วนะในเยอรมันนะคะ ดูสถานีรถไฟนะคะ มีหลายรางนะคะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเนาะเป็นหลายรางมากๆเลยเนาะ นะคะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรจะถ่ายให้ดูนะคะ แค่นี้นะคะนี่สถานีรถไฟของฟรังก์ฟวร์ตนะคะ ดูร้านขายขนมปังนะคะขนมปังเป็นแบบนี้เนาะ ขายขนมปังนะคะ Traffic Snack ขนมปังแบบนี้นะคะขนมมีน้ำหวาน ขนมปัง นะคะ อันนี้ของนี่เห็นไหมคะ ของหวานของอะไรขนมปังแบบนี้นะคะ เนาะ นี่ค่ะ นี่เขาจะมีป้ายใหญ่ๆนะคะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะโชว์ไว้ว่าเวลารถออกกี่โมงกี่โมงนะคะ แล้วก็มีรางเป็นราง1ราง2ราง3เป็นแบบนี้นะคะเป็นราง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  รถไฟมีหลายรางถึง22รางค่ะเรียง number ไปเลยเนาะ ก็มีร้านค้าผู้คนเดินทางไปมานะคะ อยู่บ่อยๆเนาะ สังเกตนะคะ ร้านขายกาแฟนะคะกาแฟเนาะร้านขายกาแฟแล้วก็มีน้ำดื่มน้ำหวานนี่นะคะน้ำหวานน้ำดื่มนะขายขนมเค้กนะคะมีคน ขนมเค้กขนมหวานเนาะเนี่ย ขนมเค้กนะคะร้านอาหารนะคะร้านอาหารแบบนี้เนาะ ร้านอาหารนอร์ซีฟรังก์ฟวร์ทฮาเรน นะคะมีร้านอาหารมีโต๊ะนั่งกินอาหารนะคะ เห็นไหมคะโอ้นี่ขายขนมเค้กรูปต่างๆเนาะ ขนมเค้กนะข้างในขนมเค้กนะซุปเปอร์มาร์เก็ตขายของกินของใช้นะคะ มีคนเยอะเหมือนกันเนาะ นี่นะคะ ร้านขายหนังสือโปสการ์ดนะคะข้างในอะ ขายเครปขนมเค้ก แพนเค้กนะแพนเค้ก ขายไอศกรีมไม่ค่อยมีคนกินอากาศเย็นแล้ว <laughs> อันนี้ร้านขายขนมปังนะมีไส้ขนมปังนะคะแซนด์วิชขนมเค้กเรียบร้อยปังขายขนมปังพิซซ่าขนมปังต่างๆนะคะมีหลายอย่างให้ดูเนาะ เลือกได้ ขายเครื่องดื่มขายของ Travel Shop ขายเครื่องดื่มอาหารนะคะ เนาะเครื่องดื่มข้างในนี่ มีตารางเลยรถออกนะคะก็จะมีตารางให้เห็นแบบนี้เนาะ ตารางป้ายใหญ่ป้ายเล็กแล้วก็มี ให้คนดูนะคะเวลารถไฟจะออกกี่โมงกี่ไปมาอย่างไงเนาะ หนังสือโปสการ์ด ต่างๆนะคะเนี่ยเนาะคนน้อยนะเนี่ย ร้านขนมปังนะคะขนมปังนะคะ ร้านขนมปังนะคะ ขายดีเหมือนกันนะขนมปังแต่ก็คนน้อยนะวันนี้ ร้านขายขนมปังเหมือนกันนะคะขนมขายอาหารนะคะเนี่ยเป็นแบบนี้นะขนมปังบ้างอะ แบบนี้นะคะก็เป็นรางรถไฟแต่ละรางแต่ละรางมีป้ายบอกนะคะป้ายบอกเวลารถออกกี่โมงกี่โมงนะป้ายบอกเวลานะคะ รถไฟออกกี่โมงกี่โมงคนก็ไปตามรางว่าจะไปรถไฟคันไหนก็มีรางป้ายบอกไว้นะคะว่าจะไปยังไงรถจะมีป้ายบอกเวลาบอกอันนี้ก็เป็นอาหารพวกขนมปังมันฝรั่งทอดนะคะขนมปังหรือว่า พวกแซนด์วิชพวกนี้นะคะขนมปังเป็นขนมปังกับมันฝรั่ง ร้านขนมปังนะคะขนมปังนี่ค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้เนาะ ก็มีร้านมีที่นั่งมีอะไรให้คนนั่งนะคะ อันนี้ก็เป็นขายน้ำหวานด้วยนะคะขายน้ำหวาน ข้างในก็เป็น ร้านเอเชียนะคะอาหารเอเชียนะคะเป็นอาหารทางเอเชีย shop แห่งนี้นะคะมีที่ คนที่นั่งด้วยแล้วมีอาหารนะคะ อาหารแบบนี้นะคะรายการอาหารอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็มีคนขายแล้วก็มีพนักงานซื้อมีโต๊ะให้นั่งแบบนี้นะคะ สะดวกสงะไปกินบนรถไฟง่ายดีวันนี้มีแมคโดนัลด์นะคะร้านอาหารแมคโดนัลด์ก็มี ที่โน่นก็มีนะเยอะแยะเลยร้านอาหาร อันนี้ร้านไส้กรอกขายไส้กรอกกระบับคาเฮนเดนขายกระบับ ไส้กรอกนะคะ ก็มีคนเหมือนกันนะร้านนี้อินเดีย shop นี่อินเดียเคอรี่อินเดียเคอรี่ก็มีคนอินเดียในโรงเห็นไหมฮะนี่ใหญ่กว้างใหญ่นะคะของฟรังก์เฟิร์ตนะคะ มีนาฬิกามีหอพักมีอะไรให้ดูนะคะลักษณะมีร้านค้ามีคนเดิน เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ดูความสวยงามนะคะ แค่นี้นะคะนี้เรากำลังจะไปรถไฟใต้ดินนะขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์มีลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงนะคะบันไดก็มีนะคะ แต่บันไดอีกด้านนึงก็มีนะคะ ตอนนี้เรากำลัง ลงบันไดเลื่อนลงไปนะคะ บันไดเลื่อนก็มีหลายบันไดเลื่อนมีขึ้นมีลงนะคะตอนนี้บันไดเลื่อนในด้านนี้ลงอีกด้านหนึ่งขึ้นนะคะแล้วแต่เขาจะขึ้นตรงไหนเนาะแต่ถ้าขึ้นก็ต้อง มีบันไดขึ้นกับบันไดลงนะคะเราจะลงก็ขึ้นบันไดลงถ้าเราจะขึ้นก็ขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ แล้วเราจะมาทางด้านนี้เราจะไปที่ รถไฟใต้ดินนะคะรถไฟใต้ดินนี่ คือวิ่งทั้งใต้ดินวิ่งทั้งบนดินนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่รถ ขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะแต่ว่ามันก็ขับบนดินด้วยนะคะ จะมีท่อ ในเมืองก็ลงในเมืองก็จะขับใต้ดินในนอกเมืองจะขับบนดินนะคะนี่ค่ะรถไฟคันนี้นะคะกำลังจะไปที่ออฟเฟนบัคนะคะ ออฟเฟนบัค แค่นี้นะคะไฟอีกคันหนึ่งมานะคะรถไฟใต้ดินอีกคันหนึ่งมาแล้วต้องขึ้นเลยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ไปอันนี้จะไปฮาเนานะคะรถไฟใต้ดินนะวันนี้จะไปรถไฟใต้ดินนะคะ